ครับก็กล่าวสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับวันนี้ก็จะออกทัศนะมวยรักมวยชอบนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้นะครับก็เป็นวันพุธที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้ก็ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมนะครับวันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินก่อนอื่นก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับกับกลุ่มมวยพักยกสองสี่เล่นง่ายจ่ายจริงออกตัวได้เล่นขั้นต่ำเพียงสิบบาทเท่านั้นนะครับ มีราคาให้ฟังฟรีมีข้อมูลให้ดูฟรีนะครับมีเนื้อตัวมีกระแสตัวเงินให้ดูฟรีนะครับกับพักยกสองสี่นะครับท่านสามารถแอดไลน์มาได้เลย แอท พี เค สองสี่ นะครับมวยน่าเล่นวันนี้ก็จัดไปคู่แรกในรายการเลยนะครับจัดไปทางด้านเจ้าสราวุธบังมัดคลองตันนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยมเชิงดีหัวจิตหัวใจดีวันนี้จัดมาเกิดครับสำหรับสราวุธบังมัดคลองตัน แล้วก็อีกหนึ่งตัววันนี้มองไปคู่เอกในรายการเลยนะครับก็จัดไปทางด้านเจ้าสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับฝีมือจัดจ้านเตะหนักต่อยแรงหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับเป็นมวยที่กาแหลกกาสวนนะครับสองตัวเน้นๆวันนี้ก็จัดให้กับสมาชิกนะครับก็อย่าลืมเอาไปเล่นในกลุ่มมวยพักยกกันได้นะครับอย่าลืมนะครับแอดพักยกนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับท่านใดสนใจสมัครมวยหูโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สอง เก้า สี่ สาม เก้าขอบคุณครับ